จากโจทย์ที่เป็นกระแสดราม่าโจทย์มีคำว่ามากกว่าแล้วมันต้องทำอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยโจทย์มีคำว่ามากกว่านะครับมันสามารถเป็นได้ทั้งกรณีของการบวกและก็การลบซึ่งสามารถแยกเป็นตามกรณีต่างๆได้ดังต่อไปนี้กรณีที่1โจทย์ถามหาส่วนต่างให้ใช้การลบนะครับเอ้ายกตัวอย่างอย่างเช่น
เลยครับ
A มีเงินอยู่50บาทแล้ว B มีเงินเพียง20บาทโจทย์ต้องการถามหาว่า A มีเงินเนี่ยมากกว่า B อยู่เท่าไหร่เนี่ยเป็นลักษณะของการถามหาส่วนต่างนั่นเองซึ่งเขาใช้คำว่ามากกว่านะครับเอ้าสำหรับข้อนี้การถามหาส่วนต่างก็ต้องใช้การลบงั้นเราก็จัดเอา50ลบ20จะเป็นคำตอบทันทีกรณีที่2โจทย์ต้องการถามหาตัวน้อยก็ต้องใช้การลบเช่นเดียวกันยกตัวอย่างอย่างเช่น A มีเงิน50บาทเหมือนเดิมเมื่อกี้เลยแต่ A เนี่ยมีเงินมากกว่า B อยู่30บาทงั้น B มีเงินกี่บาทข้อนี้โจทย์ก็ใช้คำว่ามากกว่าเช่นเดียวกันและโจทย์ต้องการถามหาเงินของ B ซึ่ง B เป็นเงินของคนที่มีน้อยกว่า งั้นการถามหาสิ่งน้อยหรือถามหาตัวน้อยให้ใช้การลบเราก็ต้องเอา50ลบ30ก็จะเป็นเงินของ B นั่นเองแล้วก็มาถึงกรณีที่3โจทย์ต้องการถามหาสิ่งมากก็ต้องใช้การบวกยกตัวอย่างอย่างเช่น B มีเงิน20บาท A มีเงินมากกว่า B 30บาท A มีเงินกี่บาทข้อนี้โจทย์ก็เขียนโดยใช้คำว่ามากกว่าเช่นเดิมแล้วโจทย์ต้องการถามหาเงินของ A ซึ่ง A เป็นคนที่มีเงินมากกว่านั่นแปลว่าโจทย์ข้อนี้ถามหาสิ่งมากเราจึงต้องใช้การบวกงั้นก็จับ20บวกด้วย30จะเป็นเงินของ A นั่นเองงั้นเดี๋ยวเราไปดูโจทย์ที่เป็นดราม่ากันเลยนะครับ
ข้อที่
3.2 ขุนปลูกกะเพรา3ต้นปลูกพริกมากกว่ากะเพรา13ต้นขุนปลูกพริกกี่ต้นงั้นข้อนี้เขาใช้คำว่ามากกว่าแล้วระหว่างการอ่านโจทย์เนี่ยเขาปลูกกะเพราแค่เพียง3ต้นแต่ปลูกพริกมากกว่างั้นถามหาพริกก็คือถามหาคนที่มากกว่าถามหามากกว่าต้องใช้การบวกงั้นประโยคสัญลักษณ์ที่เป็น3บวก13อันนี้ถูกต้องอยู่แล้วงั้นคำตอบของข้อนี้จึงตอบ16ต้นถูกต้องครับ 3.3 ใบบัวมีแตงกวา17ผลมีแตงร้านมากกว่าแตงกวาอ้าวใช้คำว่ามากกว่าอีกแล้วและโจทย์ก็ต้องการถามหาแตงร้านดังนั้นถามหาสิ่งมากก็ต้องใช้การบวกงั้น17บวก2ถูกต้องครับ17บวก2ก็ต้องได้19ครับสรุปส่งท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับโจทย์มีคำว่ามากกว่าเป็นได้ทั้งการบวกและการลบตามกรณีดังต่อไปนี้
อันนี้
1. โจทย์ถามหาส่วนต่างให้ใช้การลบ 2. โจทย์ถามหาสิ่งน้อยให้ใช้การลบและ 3. โจทย์ถามหาตัวมากต้องใช้การบวกนะครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับขอบพระคุณครับ